สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2565 ค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ดวงรายปีค่ะ ปี 2565 นะคะ ปีเสือทองค่ะ ของชาวราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะ การฟังคำพยากรณ์นี้เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ มารับฟังกันเลยนะคะ กับคำพยากรณ์ดวงรายปีปี 2565 ของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ปีแห่งปีมหาเฮงของชาวเมษค่ะ โชคลาภหล่นทับตัวนะคะ ชะตาชีวิตจะพลิกกลับมาดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ การงานดีดับเบิลทวีคูณนะคะ มีความโชคดีประสบผลสำเร็จมากเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยนะคะ ชาวเมษปี 65 จะพ้นทุกข์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะคะ ที่ผ่านมานะคะของชาวเมษค่ะ ถือว่าหนักหน่วงมากค่ะ บางท่านเกิดความสูญเสียค่ะ เกิดความพลัดพรากจากของหรือคนอันเป็นที่รักนะคะ จากลาหรือจากไปกันเลยก็มีค่ะ ชีวิตมีการพัดถิ่นฐานนะคะ ย้ายที่อยู่ที่อาศัย ย้ายที่ทำงานค่ะ ชีวิตอยู่ไม่เป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งหรอกค่ะ ตั้งหลักปักฐานไม่ได้เลยค่ะ มีเหตุขัดข้องล้มเหลวไม่เป็นท่าไปเลยนะคะ หลายคนมีคดีขึ้นลงขึ้นศาลแบบงงๆก็มีเลยค่ะ เวลาที่ผ่านมาก็ถือว่ามีเรื่องตลอดแล้วก็หนักอกหนักใจปลงไม่ได้สักทีเลยล่ะค่ะ พอปี 65 นะคะ ชาวเมษชะตาชีวิตจะพลิกกลับมาดีขึ้นแล้วค่ะ มีหนทางและทางเลือกเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ การงานมีงานเข้ามาให้ได้ทำเยอะอยู่ตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าปัญหาเก่าๆที่ผ่านมานะคะ ก็ยังติดมาอยู่ค่ะ เหมือนเงาตามตัวนั่นแหละค่ะ ยังคงให้คิดถึง ยังคงหลอกหลอน และแก้ไขยังไม่ตกค่ะ วางยังไม่ลงเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะ เด่นมากๆค่ะ เป็นเรื่องมาตั้งแต่ปี 64 นั่นเลยล่ะค่ะ พอปี 65 นะคะ การงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ นานา ยังมีความโชคดีมากอยู่ค่ะ มีความประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ชาวเมษคะ โชคลาภหล่นทับตัวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปีมหาเฮงของชาวเมษก็ว่าได้ละค่ะ การงานทั่วไปก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ เหนื่อยบ้าง แต่ชาวเมษก็คือเลือดนักสู้เต็มตัวนะคะ ลุยงานนะค่ะ อยู่ตลอดนะคะ ถึงงานจะเยอะจนไม่มีเวลาว่างเลย ก็ถือว่างานดีเป็นทวีคูณค่ะ ปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังมาอย่างยาวนานนะคะ เรื่องอะไรก็ตามนะคะ จะจบในปี 65 นี่แหละค่ะ จะยกภูเขาออกจากอกได้แล้วนะคะ การงานจะได้ผลดีเป็นดับเบิลทวีคูณเลยค่ะ ต่างจากปี 64 มากเลยนะคะ ปี 64 การทำงานการลุยงานถือว่าเหนื่อยมากๆค่ะ เป็นเรื่องที่ได้สู้ได้ลุยมา ถึงแม้จะมองไม่เห็นหนทางหรือทางออกปลายอุโมงค์เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ชาวเมษก็หลับหูหลับตาสู้ไม่เคยถอยเลยค่ะ ถือว่าเป็นยอดนักสู้จริงๆนะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ค่ะ แต่พอปี 65 นะคะ จะไม่เป็นแบบเดิมแล้วล่ะค่ะ ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จแล้วนะคะ การงานยังคงเยอะอยู่นะคะ โอกาสการงานต่อยอดได้เยอะเช่นกันค่ะ ยิ่งทำมากยิ่งจะได้มากเป็นทวีคูณเลยนะคะ คนที่ทำงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ บางท่านนะคะ ช่วงต้นๆปีนะคะ จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆค่ะ รูปแบบการทำงานใหม่ๆด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางไหนก็ตามนะคะ งานก็จะยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ค่ะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ งานทางไกลงานต่างประเทศค่ะ จะเป็นปีที่ดีมากๆค่ะ เป็นปีที่จะได้กอบโกยเงินเงินทองทองผลประโยชน์อย่างแท้จริงเลยนะคะ มีชื่อเสียงค่ะ มีเครดิตมากกว่าที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะ งานหลักก็ดีอยู่แล้วค่ะ งานรองก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ อาชีพที่2 อาชีพที่3 ก็จะเปิดแล้วค่ะ ให้ได้พบได้เจอแล้วนะคะ กอบโกยเอาผลประโยชน์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ปีนี้นะคะจะได้ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ จุดต่างจากปี 64 คือเงินดีทั้งนั้นล่ะค่ะ ได้ดีจนหายเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวเมษคะ ปี 65 ค่ะ จะกล้าบ้าบิ่น กล้าทำในสิ่งเสี่ยงๆด้วยนะคะ กล้าออกจากสิ่งเดิมๆที่เคยอยู่ค่ะ กล้าคิดกล้าทำ กล้าฝันโตๆมากขึ้นค่ะ กล้าทำเต็มที่ด้วยนะคะ แล้วทำสำเร็จอย่างแน่นอนด้วยค่ะ เป็นความสำเร็จต่างๆนานาทั้งงานใหญ่งานเล็ก งานหยิบงานย่อยเลยนะคะ จะหยิบจะจับอะไรก็จะมีความสำเร็จได้แบบง่ายๆค่ะ ชาวเมษต้องคิดนอกกรอบนะคะ คิดหลากหลาย คิดแบบใหม่ๆ อย่าคิดแบบเดิมค่ะ งานที่ทำอยู่จะต่อยอดอย่างไรดี หรือนำธุรกิจเข้าสู่ระบบออนไลน์จะดีไหมนะ คิดวางแผนให้ดีๆนะคะ งานสีเทาๆก็เด่นนะคะ เช่น การกู้ยืม ผ่อนสินค้ากินดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้ค่ะ ชาวเมษจะทำได้ดี มีผลกำไรงอกเงยเลยนะคะ มีที่อยากจะเตือนบ้างละค่ะ เรื่องที่1นะคะ อย่าโลภจนเกินไปนะคะ ตกหลุมพรางได้แบบง่ายๆค่ะ ได้แล้วก็เอาอีก เอาอีก เอาให้ได้เยอะที่สุดกว่าเดิมอีก ให้ระวังนะคะ ได้ครั้งหนึ่งได้ ครั้งสองได้ ครั้งสามอาจจะหมดตัวเลยก็เป็นไปได้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยค่ะ อะไรที่เป็นของเราก็จะเป็นของของเราวันยังค่ำค่ะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ ก็ทำงานของตัวเองไปให้ดีๆเป็นพอค่ะ เรื่องที่2ค่ะ อย่าชะล่าใจจนเกินไปค่ะ จนเผลอเลอนะคะ การทำธุรกิจอะไรก็ตามที่มีข้อตกลง ข้อผูกมัด ต้องละเอียดรอบคอบชัดเจนค่ะ อย่าเชื่อแค่ลมปากกับโปรไฟล์ภายนอกนะคะ ลงทุน100ได้ล้านอะไรเงี้ยล่ะค่ะ ทุกอย่างต้องมีหลักฐานนะคะ อะไรที่สำคัญสำคัญมากๆ ต้องมีคลิปเสียงไว้ด้วยนะคะ เรื่องที่3ค่ะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ผู้บังคับบัญชาเจ้านายให้อดทนอดกลั้นกับเขาเหล่านั้นให้มากที่สุดเลยนะคะ จะมีบททดสอบทางจิตใจมาด้วยค่ะ ให้เอาน้ำเย็นเข้าลูบไว้นะคะ ปี 65 นะคะ คุณจะใจร้อนๆสุดๆเลยล่ะค่ะ พูดไม่ได้คิดเลยนะคะ ตัดสินใจเร็วปี๊ดค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งอันตรายมากของปีนี้เลยนะคะ เตือนไว้เลยค่ะ ความดียังมีอยู่ที่ใจคุณอยู่นะคะ ทำดีได้ดีมีคนเห็นค่ะ ทำให้ได้นะคะ ศัตรูจะหันกลับมาเป็นมิตรเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยนะคะ ผลที่คุณเป็นคนดีจะมีคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ อีกเรื่องค่ะ เรื่องที่4 เรื่องของความรักค่ะ เดี๋ยวไปฟังต่อที่ด้านความรักกันละกันนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินปี 65 นะคะ เป็นปีที่การเงินจะพ้นจากภัยอันตรายเช่นกันนะคะ ปี 64 เฮ้ย ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เหนื่อยเลยล่ะค่ะ การเงินหาได้ดีแค่ไหนก็ตามนะคะ มีเหตุให้ใช้จ่ายออกไปอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ จะเก็บก็เก็บไม่ได้สักทีเลยล่ะค่ะ ปี 65 นะคะ การเงินจะดีขึ้นค่ะ ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเงินจะลดน้อยถอยลงไปค่ะ ควบคุมรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้นค่ะ จะเก็บเงินก็ได้เก็บเงินเป็นก้อนได้เยอะขึ้นค่ะ แต่ก็มีเหตุให้ได้จ่ายไปอยู่ดีละค่ะ แต่การใช้จ่ายครั้งนี้นะคะ เป็นการสร้างหลักปักฐานของชาวเมษเองละค่ะ เช่น เกี่ยวกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับรถราการซื้อรถเป็นต้นนะคะ รายจ่ายก็มีแต่รายจ่ายที่จำเป็นค่ะ ไม่ใช่รายจ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ รายได้มีหลากหลายช่องทางที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ และก็เยอะพอสมควรอยู่นะคะ ก็ไม่น่าห่วงอะไรค่ะ หายห่วง หายกังวลใจได้เลยค่ะ ยิ้มได้เลยนะคะ มีเงินเข้าดี หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้อยู่ค่ะ มาต่อกันที่ความรักค่ะ ในหัวข้อที่4ที่รอกันอยู่นะคะ ชาวเมษคะ ความรักไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ จะมีความเจ็บช้ำใจในรักอยู่นะคะ เกิดจากคนที่คุณรักนั่นแหละค่ะ คนโสดและคนมีคู่แล้วนะคะ จะมีเรื่องของรักซ้อนอยู่ค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะเกิดกับใครหรือไม่เกิดกับใคร ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ อย่าเหมารวมกันแล้วเอาไปทะเลาะกันละค่ะ มีเกณฑ์แบบนี้มานะคะ เลยต้องเตือนกันไว้ก่อนละค่ะ คนโสดนะคะ จะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะ ส่วนคนมีคู่แล้วนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ จะมีรักซ้อนค่ะ ให้พยายามอยู่กับคู่ของคุณให้มากๆเลยล่ะค่ะ จะได้ไม่เผลอไผลหัวใจไปนะคะ ทำงานด้วยกัน อยู่ด้วยกันตลอดยิ่งดีเลยล่ะค่ะ จะได้สบายใจได้นะคะ จะมี กัดจิกกันบ้างค่ะ งอนกันบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสามีภรรยากันนะคะ เป็นช่วงกรรมเก่าค่ะ เรื่องคู่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้อดทนอดกลั้นนะคะ งานเงินกำลังดีค่ะ อนาคตจะรุ่งเรือง อย่าไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยนะคะ มีพันธะภาระร่วมกันแล้วก็ให้คิดถึงวันเก่าๆที่เคยรักกันมาค่ะ ลำบากมาด้วยกันก็เยอะนะคะ ลูกครอบครัวเป็นสิ่งเตือนใจไว้ดีเลยล่ะค่ะ เรื่องใจน้อย น้อยใจงอนงอนทิ้งไปนะคะ ชาวเมษต้องเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่นะคะ การคิดการตัดสินใจต้องเป็นตัวหลักสำคัญสำคัญแล้วล่ะค่ะปี 65 พาไปดีก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ หากพาไปไม่ดีก็จะดิ่งลงเหวได้เลยนะคะ มีจุกจิกบ้างก็อย่าถือสากันเลยนะคะ รักษาน้ำจิตน้ำใจกันไว้จะดีกว่าค่ะ คนนอกคนที่เข้ามามาป่วนนะคะ อย่าไปใส่ใจนะคะ ตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมเลยล่ะค่ะ อย่าคิดที่จะเริ่มต้นเลยนะคะ จะไวไฟมาก 6G เรียกแม่เลยนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ก็ขอให้เตือนกันสักนิดนึงหน่อยนะคะ ระมัดระวังการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆออดๆแอดๆค่ะ แบบไม่ทราบสาเหตุ โดยเฉพาะเรื่องโรคลมพิษ ความดัน ปวดหัวไมเกรนค่ะ เหล่านี้ล่ะค่ะ ลามไปจนถึงระบบย่อยอาหาร กระเพาะลำไส้ด้วยนะคะ ผดผื่นน้ำเหลือง ระวังกันสักนิดนึงหน่อยนะคะ ดูแลรักษาตัวเองหน่อยค่ะ 20 มีนาคมนะคะ ไปตรวจเช็คสุขภาพด้วยนะคะ ร่างกายจะมีอะไรแปลกๆอยู่ค่ะ ให้ไปตรวจเช็คดูนะคะ จะได้รักษาได้ทันท่วงทีค่ะ ก็ขอให้ปี 65 นะคะ เป็นปีที่มีการปรับเปลี่ยนให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในเรื่องของงานเงิน เป็นปีที่มหาเฮงเฮง รวยรวยนะคะ พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นภัยทั้งหลายทั้งปวงเลยล่ะค่ะ ปัญหาที่เคยทุกข์ใจหนักอกหนักใจที่ผ่านมานะคะ ก็ขอให้คลี่คลายค่ะ และมีทางแก้ไขด้วยตัวของมันเองนะคะ ขอให้ตั้งหลักปักฐานมีอนาคตร่ำร่ำรวยรวยเงินเงินทองทอง ทรัพย์สินอันสมบูรณ์เลยนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีเมษที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนยิ่งตัวใหม่มายิ่งน่ากลัวนะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องป้องกันด้วยค่ะ เวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมส เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนเลยนะคะ ก่อนรับประทานอาหารเป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน